สวัสดีครับ ผมอ้ำสุภกร วันนี้ Mission Review นะครับ จะมารีวิวไมโครโฟนรุ่น Shure MV7 microphone ที่ได้ชื่อว่าตอบโจทย์การใช้งานแบบ consumer และการใช้งานสำหรับ podcaster มากที่สุดในตลาดณขณะนี้ครับ เบื้องต้นนะครับไมโครโฟน Shure MV7 เนี่ยที่ผมอยากจะมาพูดถึงเลย เพราะว่าไมโครโฟนตัวนี้นะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากไมค์รุ่นพี่ที่ทางเราเองนะครับก็เคยใช้งานอยู่อย่างไมค์รุ่น Shure เอส เอ็ม เซเว่น บี ตัวนี้เลยครับ อ่ะมาแล้วนะครับ Shure เอส เอ็ม เซเว่น บี นะครับไมค์รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นไมโครโฟนที่โด่งดังเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็มีความนิยมเป็นอย่างสูงเลยสำหรับการใช้งานในการอัดร้องต่างๆ เราเห็นใน YouTube นะครับมากมายนะครับที่ทางยูทูบเบอร์เนี่ยจะมาอัดเสียงร้องเพลงกันนะครับสำหรับไมค์ตัวนี้นะครับจริงๆแล้วเสียงดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามีข้อจำกัดอย่างหนึ่งนะครับที่ทางคนเนี่ยได้ร้องเรียนแล้วก็พูดถึงกับทาง Shure มาก็คือเรื่องของการต่อ interface นั่นเองนะครับไมค์ตัวนี้จำเป็นต้องใช้ interface อยู่ตลอดเวลาด้วย pain point ตรงนี้เองครับทำให้ทาง Shure เนี่ยได้ผลิตรุ่น mini series ออกมานะครับที่จะมาตอบโจทย์คนที่ต้องการนะครับอัดเสียงจากที่ไหนก็ได้นะครับอัดง่ายๆแค่ต่อ ยู เอส บี เข้าสู่คอมพิวเตอร์นะครับก็สามารถอัดเสียงได้แล้วแบบ professional นั่นก็คือไมค์รุ่น Shure MV7 ตัวนี้เองครับที่สำคัญนะครับทาง Shure เนี่ยก็ได้ออกมาเคลมด้วยนะครับว่าไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการประชุมนะครับใช้สำหรับ business นะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้สำหรับอัดร้องอย่างที่ผมบอกไปและที่สำคัญครับก็คือการอัดพอดแคสต์นั่นเองนะครับผมเองนะครับได้ลองใช้งาน ไมค์ Shure MV7 ตัวนี้สำหรับการอัดรายการใน Mission to the Moon นะครับก็เห็นทั้งข้อดีหลากหลายนะครับแล้วก็วันนี้นอกจากการมารีวิวแล้วนะครับจะลองอัดสดๆให้ฟังนะครับว่าถ้าเราลองใช้ Shure MV7 ในรูปแบบหลากหลายฟังก์ชันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างยังไงวันนี้ลองไปรับฟังกันครับ เอาละครับเราจะมาเริ่ม Unbox ตัวไมค์ Shure MV7 กันเลยนะครับอย่างแรกนะครับที่ทุกท่านจะเจอเลยก็คือ Quick Start Guide นะครับหรือสมุดคู่มือการใช้งานตัวไมค์นั่นเองนะครับ อย่างที่สองนะครับก็คือตัวดาวน์โหลดลิงก์นะครับเอาไว้ใช้สำหรับการดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชันนะครับ Desktop Shure Plus Motif App นั่นเองนะครับซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยใช้สำหรับการปรับนะครับมอนิเตอร์ต่างๆนะครับสำหรับตัวไมค์นะครับและเราก็จะได้รับตัว ยู เอส บี มานะครับสองรูปแบบก็คือตัว ยู เอส บี แบบ Type A นะครับและ ยู เอส บี Type C ครับ สุดท้ายนะครับเราก็จะได้เห็นพระเอกของเรานั่นเองก็คือตัวไมค์ Shure MV7 ครับ แล้วก็ฟังก์ชันพิเศษสำหรับไมค์ตัวนี้นะครับใครที่ชื่นชอบนะครับการปรับแบบ manual เนี่ยไมค์ตัวนี้ตอบโจทย์แล้วนะครับสามารถปรับระดับเสียงนะครับได้จากการสัมผัสตรงนี้ได้เลยนะครับเรียกได้ว่าไฮเทคมากเลยนะครับสามารถปรับ gain ต่างๆได้นะครับมีปุ่ม mute ไมค์นะครับสำหรับการหยุดการพูดต่างๆนะครับแล้วก็ปรับระดับเสียงจากหูฟังได้เช่นกันครับกับปุ่มตัวนี้เลยครับ และสำหรับใครนะครับที่ไม่ถนัดการปรับเสียงต่างๆนะครับหรือว่า mute ไมค์บริเวณหน้าไมค์ตรงนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยในตัวแอปพลิเคชันก็ทำได้เช่นกันนะครับเรามีโหมดที่ชื่อว่า Log Out นะครับที่สามารถหยุดนะครับปรับเสียงต่างๆนานาได้นะครับผ่านตัวแอปพลิเคชันได้เลยนะครับสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับและที่สำคัญนะครับสามารถเซตไว้เป็น preset ได้ด้วยเช่นกันนะครับถ้าเกิดคุณมีการปรับเปลี่ยน customize มันแล้วนะครับคุณก็สามารถเซฟไว้นะครับแล้วก็กดในการใช้งานครั้งต่อๆไปได้เลยครับเรามาดูบริเวณด้านหลังของไมค์ตัวนี้กันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับส่วนแรกนะครับเราจะเห็นรูเสียบสายแจ็คนะครับที่ใช้สำหรับการเสียบหูฟังนะครับและคุณสามารถมอนิเตอร์เสียงผ่านทางรูตรงนี้นะครับต่อเข้ากับไมค์โดยตรงได้เลยนะครับบริเวณจุดที่สองนะครับเราจะเห็นพอร์ต ยู เอส บี ตรงนี้นะครับซึ่งใช้สำหรับการเสียบนะครับตัวไมค์นะครับเข้ากับเครื่อง device ต่างๆใช้สำหรับการอัดเสียงให้คุณได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับก็คือตัว เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับสามารถเสียบตัวนี้นะครับเข้ากับ Audio Interface หรือเสียบเข้ากับ Zoom นะครับเพื่อใช้ในการ Record ต่างๆแล้วก็มีการควบคุมคุณภาพเสียงที่ดียิ่งขึ้นครับต่อไปนะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องฟังก์ชันของไมค์ตัวนี้กันบ้างนะครับว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับที่จะช่วยให้การอัดเสียงของคุณเนี่ยมีความ professional มากขึ้นนะครับฟังก์ชันแรกที่อยากจะพูดถึงเลยนะครับเป็นข้อดีนะครับเป็นข้อได้เปรียบอย่างยิ่งเลยของไมค์ตัวนี้นั่นก็คือเทคโนโลยีป้องกันเสียงรบกวนนะครับหรือ Voice Isolation Technology นะครับเทคโนโลยีตัวนี้นะครับออกมาเพื่อลดภาระในการทำ post production ต่างๆของการอัด podcast เป็นหลักเลยนะครับเนื่องจากว่าเวลาเราอัดเสียงเนี่ยไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหนอยู่ที่ใดก็ตามนะครับมันก็จะมีอาจจะเป็นเสียงดังไปบ้างนะครับคุณอาจจะพูดดังเกินไปหรือว่าบริบทรอบข้างมีเสียงดังเกินไปเนี่ยตัวนี้นะครับจะมีฟิลเตอร์กรองให้คุณหนึ่งชั้นนะครับเพื่อให้คุณเนี่ยสามารถได้ไฟล์ที่มีเนื้อเสียงแบบเต็มรูปแบบได้มากยิ่งขึ้นเพื่อเอาไปใช้งานต่อได้อย่างเต็มที่เลยครับเรามาดูกันที่แอปพลิเคชันนะครับ ShurePlus MOTIV ตัวนี้นะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะครับมีสองคำสำคัญอยากให้จำไว้ครับคำแรกครับ Auto ครับแล้วก็คำที่สองคือ Manual แตกต่างกันอย่างไรนะครับผมขอไล่ไปทีละคำก่อนในโหมด Auto นะครับเราจะสามารถปรับระยะนะครับจากแหล่งกำเนิดเสียงได้สองรูปแบบด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งนะครับระยะ near ครับหรือว่าระยะใกล้และสองครับระยะ far ระยะไกลนะครับฟังก์ชันตามชื่อเลยครับแต่ว่าผมจะไล่ใน detail รายละเอียดให้ฟังอีกสักนิดนะครับถ้าเกิดคุณกดในระยะ near หรือระยะใกล้เนี่ยมันก็จะเหมาะสำหรับการอัดเสียงครับในที่เงียบๆนะครับที่คุณสามารถใช้งานพื้นที่แคบๆเล็กๆนะครับแล้วก็อัดเสียงใกล้ๆได้นิยมใช้นะครับสำหรับคนที่ชอบใช้งานการทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ ต่างๆนะครับเสียงมันก็จะมีความนุ่มลึกนะครับใช้ characteristic ของเสียงมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าต้องการอัดระยะ far เนี่ยจริงๆแล้วมันเหมาะกับการ live stream นะครับสำหรับคนที่ต้องการพื้นที่นะครับในการขยับตัวมานิดนึงนะครับแล้วก็เล่นใช้คอมเล่นเกมอะไรเงี้ยครับก็จะเหมาะกับการใช้ระยะ far เป็นหลักเลยครับ และในโหมด auto นี้เองนะครับ เราสามารถปรับโทนเสียงได้ สาม รูปแบบด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วยโหมด Natural นะครับ โหมด Dark และโหมด Bright ครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับให้ทุกท่านฟังกันเลยครับ ว่าแต่ละโหมดมี character ของเสียงเป็นอย่างไรบ้างครับ เริ่มที่โหมด Natural ก่อนเลยครับ เสียงที่คุณกำลังได้ฟังอยู่นี้นะครับ เป็นเสียงของผมในโหมด Natural หรือว่าเสียงแบบธรรมชาตินั่นเอง ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นธรรมชาติครับ เสียงของผมเนี่ยก็จะมีความใกล้เคียงกับแหล่งกำเนิด หรือว่าการเปล่งเสียงของผมที่พูดออกมานะครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องการอะไรพลิกแพลงมากนะครับ และต้องการเน้นเสียงของตัวเองอย่างชัดเจนที่สุดนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูกันที่โหมด Bright บ้างครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ เสียงในโหมด Bright เสียงผมใสขึ้นใช่ไหมครับ โหมดตัวนี้เนี่ยจะช่วยขับเสียงใสของคุณมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เสียงอ่ะมันจะมีความ clean ความชัดเจนที่มากกว่าเดิมนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการนะครับอัดเสียงนะครับ หรือว่าแม้แต่ร้องเพลงเองก็ตามนะครับ เสียงตัวนี้เนี่ยเอาไปทำงานต่อใน post production ของการทำเพลงได้อย่างดีเลยครับ ต่อไปนะครับมาดูในโหมด Dark กันบ้างครับ นี่คือเสียงของผมในโหมด Dark นะครับ ผมไม่ได้ดัดเสียงหรืออะไรเลยนะครับ แต่ว่าเสียงของผมเนี่ยมีความเข้มมากขึ้นนะครับ เหมือนเสียงแบทแมนเลยใช่ไหมครับ <laughs> จริงๆเสียงตัวนี้เนี่ยก็จะมีความ characteristic ที่ cinema มากขึ้นนะครับ มีความดุดันมากขึ้นนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเน้นอารมณ์มากขึ้นนะครับ เอาไปพากย์หนังพากย์เสียงเนี่ยผมว่าโหมด dark ก็เหมาะสมเช่นกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เสียงของผมในแต่ละ character นะครับ ก็จริงๆแล้วนะครับ ตัวอย่างที่ผมได้แนะนำไปเนี่ยไม่ได้จำเป็นว่าทุกคนนะต้องมาใช้ตาม หรือว่าแบบตามที่ผมบอกไปซะทีเดียวนะครับ อยู่ที่ว่าคุณชื่นชอบแบบไหนมากกว่านะครับ คุณชอบเสียงใสเสียงต่ำมากขึ้นนะครับ หรือว่าเสียงปกติสามารถปรับได้ตามใจของคุณเลยนะครับ ไม่มีข้อตายตัวเลย ต่อไปเรามาดูในโหมด manual กันบ้างนะครับ โหมด manual เนี่ยก็คือการตั้งค่าด้วยตัวเองนะครับ จะมีความละเอียดของการตั้งค่ามากขึ้นนะครับ และเหมาะสำหรับคนที่ต้องการความละเอียดในการปรับเสียงต่างๆนะครับ แล้วก็มีการ mix เกิดขึ้นได้เองเช่นกันนะครับ มาดูความพิเศษในโหมด manual นะครับที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากโหมด auto นะครับ เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของ Mic Gain หรือว่า Mic Volume นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า gain ดังเกินไปนะครับ ถึงแม้ว่าเสียงที่คุณได้ฟังในมอนิเตอร์เนี่ยมันจะดังนะครับ แต่ว่าเสียงรอบข้างมันก็จะดังตามนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับข้อแนะนำของเรานะครับก็คือปรับ gain แต่พอดีนะครับ และอาจจะต้องเปล่งเสียงให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ เพื่อให้เสียงที่ได้ออกมาเนี่ยมีความชัดเจนและรอบข้างครับไม่รบกวนจนเกินไปครับ เรามาดูในฟังก์ชันที่สองของตัวโหมด manual กันนะครับ นั่นก็คือโหมด Monitor Mix นั่นเองนะครับ Monitor Mix เนี่ยใช้ทำหน้าที่นะครับฟังเสียงที่คุณเปล่งออกมานะครับผ่านไมโครโฟนและมันจะสามารถกลับมารับฟังได้นะครับ ว่าเสียงของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมแนะนำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ให้หาหูฟังดีๆนะครับในการฟังแล้วก็มอนิเตอร์มันนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวแปรสำคัญนะครับที่หลายๆคนจะตกม้าตายนะครับ ว่า gain อาจจะดังเกินไปเสียงอาจจะเบาเกินไป Monitor Mix สำคัญเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งในโหมดตัวนี้นะครับก็จะสามารถแบ่งออกเป็นสองขั้วหลักๆด้วยกันนะครับ ฝั่งแรกนะครับก็คือฝั่งของไมค์นะครับ และอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งของ Playback นั่นเองนะครับ ถ้าเราดันนะครับ เสียงของเรานะครับ Monitor Mix เนี่ยไปอยู่ฝั่งของไมค์มากขึ้นนะครับ เสียงที่คุณพูดออกมาเนี่ยมันก็จะชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ และเสียงบริบทรอบข้างหรือว่าเสียง playback backing track ต่างๆเนี่ยมันก็จะเบาลงตามลำดับที่คุณดันไปนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณดันไปฝั่ง playback นะครับ มันก็คือเท่ากับว่ามันสวนทางกันนะครับ เสียงที่คุณพูดเนี่ยอาจจะไม่ได้ยินเลยนะครับ แต่ว่าเสียงของ sound ต่างๆนะครับ backing track ที่คุณใส่เข้ามาเนี่ยก็จะดังตามขึ้นตามที่คุณปรับนั่นเองนะครับ มันก็จะมีความ expert มากขึ้นนะครับของการปรับเสียง แล้วเราก็จะเห็นได้ว่าโหมด manual มีความแตกต่างจากโหมด auto อย่างไรแล้วครับตอนนี้ลำดับต่อมานะครับจะเป็นตัวการตั้งค่าที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือนพระเอกของโหมด manual เลยนะครับ ก็คือ อี คิว นั่นเองนะครับ อี คิว นะครับทำหน้าที่นะครับควบคุมและชดเชยความถี่ของเสียงนั่นเองนะครับ ซึ่ง อี คิว เนี่ยสามารถปรับโหมดได้ทั้งหมด สี่ แบบด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราผมจะลองปรับให้ทุกท่านได้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ เรามาเริ่มกันที่อันแรกเลยครับ Flat Mode ครับ เสียงที่ได้ยินอยู่นี้ครับก็คือเสียง Flat Mode ของผมเองนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับ อี คิว เลยนะครับ เสียงของคุณเนี่ยก็จะมีย่านการชดเชยเสียงต่างๆนะครับ เป็นปกติเลยนะครับ เหมือนกับที่คุณปรับใน Monitor Mix แล้วก็ปรับใน gain ต่างๆนะครับ ต่อมานะครับคือโหมด High Pass นะครับ โหมดนี้นะครับจะช่วยให้คุณนะครับตัดเสียงย่านต่ำออกไปได้นะครับ อาทิเสียงท่อรถยนต์นะครับ หรือเสียงอื่นๆที่มีย่านความถี่ต่ำนะครับ ช่วยให้ทุกอย่างเนี่ยมันดูใสมากยิ่งขึ้นนะครับ และลดเสียงที่เป็นภาระในการฟังของคนฟังได้ดียิ่งขึ้นครับ ต่อมานะครับคือโหมด Presence Boost นะครับ ก็โหมดนี้นะครับมีไว้สำหรับช่วยเหลือนะครับลดภาระการเปล่งเสียงของคนที่มีปัญหาเรื่องการออกเสียงต่างๆ ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากว่าโหมดนี้เนี่ยจะช่วยดึงย่านกลางของเสียงขึ้นมานะครับ และทำให้เสียงที่เปล่งออกมาเนี่ยใสยิ่งขึ้นนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับมีปัญหาด้านการเปล่งเสียงมากๆเนี่ยกดที่ Presence Boost ก็จะช่วยให้คุณนะครับมีเสียงที่ดีขึ้นครับ และสุดท้ายนะครับโหมด High Pass and Presence Boost นะครับ อันนี้เป็นโหมดผสมผสานนะครับระหว่างโหมด High Pass แล้วก็โหมด Presence Boost ทำหน้าที่นะครับลบย่านต่ำนะครับ ดึงเสียงย่านกลางขึ้นนะครับ เสียงคุณจะทั้งใสนะครับ แล้วก็ตัดเสียงย่านต่ำออกนะครับ ภาพรวมเนี่ยก็จะเป็นการเคลียร์ทุกอย่างนะครับ เพื่อให้เกิดเสียงที่เหมือนกับการผ่าน post production มากที่สุดนะครับ ในการทำงานที่ง่ายที่สุด ยังไงลองกด อี คิว ดูนะครับ แต่ละ character เนี่ยก็แตกต่างกันไป แล้วแต่รูปแบบของการใช้งานได้เลยครับ และฟังก์ชันต่อไปในโหมด Manual นะครับ ก็คือ Limiter นั่นเอง ถ้าเกิดคุณกดเปิดโหมด Limiter ขึ้นมานะครับ จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถพูดและเปล่งเสียงออกมาได้นะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะพูดเสียงดังจนเกินไปนะครับ เสียงก็จะไม่เกิดการแตกของเสียงนะครับ ฟังก์ชันสุดท้ายนะครับก็คือ Compressor นั่นเองนะครับ Compressor นะครับทำหน้าที่บีบอัดเสียงนะครับที่มีความดังเกินไปนะครับ หรือว่าเสียงที่เบาเกินไปเนี่ยให้เข้ามาใกล้กันมากยิ่งขึ้นนะครับ เสียงที่คุณได้เนี่ยก็จะไม่วูบวาบจนเกินไปนะครับ และเสียงที่ได้ก็จะเป็นเสียงที่ดียิ่งขึ้นครับ ต่อไปนะครับเราจะมาทดสอบความสามารถของไมค์ Shure MV7 กันครับ ถ้าเกิดใช้งานหลากหลายมากขึ้น นอกจากการพูดเนี่ยจะมีคุณสมบัติและก็ความพิเศษเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มกันที่อย่างแรกเลยครับ ทดสอบอัดเสียงเครื่องดนตรีครับ ต่อไปนะครับเรามาดูการอัดเสียงคนร้องเพลงกันบ้างครับ
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่นไร แต่ฉันก็รู้ว่าใจของฉัน
และต่อไปนะครับผมจะมาลองอัดนะครับ spot jingle กันดูนะครับจากในบรรยากาศแบบสตูดิโอแบบนี้นะครับว่าเสียงจะออกมาในรูปแบบใดบ้างนะครับปกติแล้วนะครับผมก็จะเป็นคนอัด spot jingle ให้กับหลายๆรายการนะครับใน Mission to the Moon อยู่แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาลองกัน สนทนาหาธรรมขยี้ข่าวมันๆแบบจัดเต็ม สนทนาหาธรรมขยี้ข่าวมันๆแบบจัดเต็ม Mission News อัปเดตข่าวเศรษฐกิจธุรกิจประจำวันที่คนทำงานต้องรู้ Mission News อัปเดตข่าวเศรษฐกิจธุรกิจประจำวันที่คนทำงานต้องรู้ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่เราใช้งานกันอย่างหลากหลายมากณปัจจุบันนะครับแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ใช้แอปพลิเคชันตัวนี้อยู่นะครับคือการ Record ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom นั่นเองนะครับซึ่งผมใช้ไมค์รุ่นนี้นะครับ Shure MV7 ตัวนี้เลยนะครับอัดรายการ Remaster นะครับยังไงลองไปฟังเสียงจากตัวรายการดูครับ สวัสดีครับพบกับรายการ Remaster ใน อี พี ที่สามสิบห้าอยู่กับผมอ้ำสุภกรสวัสดีครับพี่แท็บ
สวัสดีครับอ้ำ
สวัสดีครับผมขอสรุปให้ฟังสั้นๆอีกครั้งนะครับสำหรับตัวไมค์ Shure MV7 นะครับว่าเหมาะกับการใช้งานของคนที่ชอบรูปแบบใดนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับข้อแรกที่ผมว่าสำคัญเลยนะครับสำหรับไมค์ตัวนี้นะครับมันมีความตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการการใช้งานแบบง่ายๆนะครับคอน sumer เรานึกถึงภาพกล้องดิจิตอลที่เป็นรูปแบบของ mirrorless ดูก็ได้ครับที่สามารถปรับแต่งอะไรได้อย่างง่ายๆนะครับไม่จำเป็นต้องผ่าน interface มากมายไม่มีความซับซ้อนอยู่ในนั้นเยอะนะครับการใช้งานแบบนี้ตอบโจทย์เป็นอย่างมากเลยครับข้อที่สองนะครับสำหรับผู้ใช้งานการอัดเสียงนะครับอัดพอดแคสต์ร้องเพลงในระดับเริ่มต้นนะครับเพราะว่าเนื่องจากไมค์ตัวนี้เนี่ยมีการ mix monitor ผ่านด้วยตัวเองเนี่ยในระดับหนึ่งแล้วนะครับทำให้ความเชี่ยวชาญหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะต้องลดหลั่นลงไปนะครับแต่ว่าสิ่งที่ได้ตามมาเนี่ยก็คือความง่ายและก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องใช้งานแบบง่ายๆนะครับสุดท้ายนะครับก็คือคนที่ต้องเดินทางทำงานไปหลายๆที่นะครับเนื่องจากว่าไมค์ตัวนี้เนี่ยมันเคลื่อนย้ายง่ายนะครับแล้วก็ผ่าน device ไม่ได้เยอะแยะมากมายนะครับทำให้แค่คุณมีไมค์มี device เนี่ยคุณก็สามารถอัดจากที่ไหนก็ได้อันนี้คือข้อดีอย่างมากของไมค์ Shure MV7 นี่ครับ สาม ข้อสำหรับคนที่เหมาะสมกับการใช้ไมค์ Shure MV7 ครับสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่สนใจไมค์ Shure MV7 นะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับที่เว็บไซต์นะครับ MAHAJAK ดอท คอม นะครับ ไมโครโฟนตัวนี้นะครับมีราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับแต่ถ้าคุณสั่งซื้อกับทาง MAHAJAK ณตอนนี้นะครับก็ลดราคาอยู่นะครับตอนนี้เหลืออยู่ที่ราคา เก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทนะครับยังไงถ้าใครสนใจลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของทาง MAHAJAK ได้เลยครับผมจะขึ้นลิงก์ด้านล่างนี้ให้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณบริษัท MAHAJAK Development เป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ส่งไมค์ Shure MV7 มาให้เรารีวิวกันนะครับ MAHAJAK นะครับตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการไมค์ Shure นะครับแล้วก็รุ่น MV7 นะครับไมค์สำหรับอัดพอดแคสต์ระดับโลกที่ Mission to the Moon อยากให้ทุกท่านได้รู้จักกันครับและนี่นะครับคือทั้งหมดของรายการ Mission Review กับไมค์ Shure MV7 นะครับหากใครมีข้อติชมหรือข้อสงสัยใดๆนะครับสามารถคอมเมนต์ให้เราด้านล่างนี้ได้เลยนะครับทีมงานจะไปตอบให้กับทุกท่านนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครนะครับอยากให้ทาง Mission Review ผมและทีมงานนะครับรีวิวสินค้าอะไรอีกนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Mission Review และผมอ้ามสุภกรขอลาทุกท่านไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ